เพิ่งหันนี้นั่งต่อเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก นะครับผมเพิ่นส่งซิกมาแล้วนะครับบางนี่อาจจะได้ซ้ำเกรดเฉลี่ยเพิ่นนะครับ สามจุดเก้าหก นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ <laughs> ลุงหลอดชี้เราเองนะนี่
ไหนอยากจะร่วมเป็นเมืองไทยอีกเชิญนะครับ ตอนนี้มีแล้วเกียรติมีสองพี่น้องทางสายไม้
อ่า นี่คือน้องไข่มุกนะครับหวานเจี๊ยบวะลูก
ทำยุ่นสอสิทธิโชคหนุ่มกทม
นี่สามร้อยเก้าสิบห้าหวานเจ๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด
ลูกีชายละ ลูกชายผู้น้อย
FC สวัสดีครับ ต้องขออภัยนะครับนี่คือสอสุวรรณคำนะครับสอสุวรรณคำนะครับผม
เป็นสองพี่น้องกันว่าที่ฐานนี่
อ่ะ
สองพี่น้องกำลัง
อันนี้คือ
เอาเอาว่ากันก่อนครับเอา
ทีมงาน สอสุวรรณคำเป็นบ่
ฐานก่อนครับ
โอเคลุงหลอดบอพิษนะครับต้องขออภัยนะครับที่น้องไข่มุกนะครับผมมาทีมงานสอสุวรรณคำนะครับผมมามือนี้ขอให้โชคให้หมานมองเลขได้ลูก นี่นะครับยิ้มกะหวานยิ้มกะสวยนะครับขออนุญาตลงเพจนำลง YouTube พร้อมนะครับมือนี้เพิ่นสวยแล้วนะครับผมว่างวดก่อนเพิ่นบอกว่าบ่ทันได้สวยนะครับผมว่าบ่สวยงวดก่อนนี่หน้าออกบานๆบ่หน้าเฉยๆเพิ่นว่า <laughs> อ่ะมือนี้สวยสวยมากๆเลยนะครับอายุเท่าไหร่ลูก สิบแปดแล้วนะครับน้องอายุสิบแปดแล้วนะครับผมอ่าน้องเรียนอยู่หรือน้องเฮ็ดงานแล้ว
ครับขอบคุณทั้ง บ้านอารีนะครับขอบคุณทั้งพี่น้องชุมชนหมู่ที่สิบครับผู้ให้การสนับสนุน
เรียนอยู่ไสลูก ศรีอานนท์ ศรีอรุณ
หน้าที่ของสอสุวรรณคำครับ
มหกบ่หรือปีหนึ่งมหกนะครับน้องอยู่ศรีอรุณนะครับมหกนะครับผมอ่ะการเรียนเป็นไงแก้ววะ
รอตัวเลขรอการตลาด ควบคู่กับการผูกล็อกหางเลยนะครับการตลาด
เป็นนางเรียนบ่ เป็นประธานนักเรียนพ่อปฏิโทนะครับปุ้ยนะครับผมว่า คือสิมีแต่อ่าคนอยากไปเรียนนะครับประธานนักเรียนสวยปันนี้นะครับผมน้องอายุสิบแปดนะครับน่าจะเรียนเก่งนะครับเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่บอกนายลูก มันตกแล้วนะครับผม ตกแล้วนะ สามจุดเก้าหก กัติโท สามจุดเก้าหก นี่ขนาดเกรดตกนะครับได้ สามจุดเก้าหก นะครับโอ้ คันบ่ตกนี่ได้ได้สี่เต็มว่ะ ป้าเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก นะครับเพิ่นโอ้มิน่าละได้เป็นประธานนักเรียนนะครับหน้าตากะดีนะครับเรียนหนังสือกะดีนะครับเรียนหนังสือเก่งนะครับผมนะขอให้โชคให้มานมื้อนี้สอสุวรรณคำนะครับกับน้องอ่าไข่มุกคนสวยนะครับขอบคุณ เฮ้ยกระไดมาถือต่อนะครับอ่าลุงหลอดเคยไปไทยอีกอยู่บ้านหนึงฮะเขาพอกันอยู่บ้านไหนฮะ น้องแซงบอกยุดละแวกนี่ละเลยคำพักหนามาที่ข้างไหนนี่ละคำพักกูดหรือยังนี่ละนะครับอายุป้าอ้อยนะฝนตกห้ำนะครับมื้อนั้นก็ผ่านหวานเจี๊ยบ มื้อนั้นบ่สวยนะครับผมมื้อนี้สวยแล้วนะครับผมแม่นครับผมสวัสดีครับผมมา อ่าฝากอ่าติดตามน้องไข่มุกน้ำนะครับเอาอ่ากำลังแรงใจซอยนะครับนั่งต่อ สอสุวรรณครับ
คำ จงโชคดี
สอสุวรรณคำครับ
สองไป
ไปอย่าหยุดอย่าหยุดดันไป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  ที่รี่เลยสุดยอดการเดินทางครับเบื้องต้นดีมากๆ ที่รี่เลยนะครับ
การเดินทางจังหวัดแรกดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมควันไหลกบ ฮะ
โตดึงโตเข่าหลังนี่
โนมโตดึงโตเขาหลังเมฆควันไหลกบพร้อมเขาหลังเมฆพร้อมอ่ะลุ้นกันไปครับ
ในจังหวัดสุดท้าย ต้นดีพ่ออยากกินดวนๆครับก่อนเข่าบัง
อ่ารอลุ้นกันไปครับ ยี่สิบสี่สิบลุ้นกันไป น้องซื้อหยังลูกซื้อหยัง ซื้อหยัง
หนึ่งร้อยผ่าน
ซื้อตัน น้องตันบอกว่ามาขายลูกศิลนะครับแต่บ่ได้เอาลูกศิลมานะครับ <laughs> ลุงหลอดงงเลยนะครับมาขายหยังลูกมาขายลูกศิลแต่บ่ได้เอาลูกศิลมานะครับน้องตันนะครับมาเชียร์บ้างใด
บ่
บ่ฮู้มานั่งเบิ่งซื่อๆชิวๆแม่นบ่แน่นั่งเบิ่งผู้สาวผ่านไปผ่านมาบ่
แม่น บ่เบิ่งบั้งไฟ
บ่ เบิ่งบั้งไฟนะครับผมนะน้องอยู่บ้านนี่บ่ลูก
บ่ครับอยู่ไสหมุน
โอ้อยู่สายมูลมากไกลนะครับมาทำมาค้าขายนะครับ อ่ะบนฐานบนท้องฟ้าคือสอสุวรรณคำนะครับอ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับ ยังบ่โพนะครับยังบ่เห็นนะครับ เขาบางเมฆเลยครับ ราคานี่น่าจะเบบี้นะครับรุ่นกันไปนะครับขั้นบดีออกมาแล้วนะครับเมฆก้อนเดียวอุ้มไปนี่แหละครับน่าจะ
ใจรอครับ
น่าจะได้หลายนะครับส่วนมากไฟเขาเมฆไปนี่
จังหวัดสุดท้ายเขามี
มีเมฆก้อนหนึ่งบังอุ้มไว้นี่ได้หลายนะรุ่นกันไป
หนึ่งร้อยหกสิบผ่าน
ร้อยหกสิบผ่านไปนะครับน่าจะหวานนะครับ <laughs> ก็บอกเร็วไปบอนะครับเพราะก็ร้อยหกสิบเองนะครับโผล่มาตอนนี้ต่อไปต่อมันนะครับ
สิบผ่าน
สองร้อยเก้าสิบผ่านไปว่ายังโผล่นะครับสงสัยไปน้ำก้อนเมฆก้อนนี้แหละนะครับคิดว่านะ อ่าลุ้นกันไปนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงเอลอาวขึ้นมาก็น่าจะเห็นนะครับ สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับลุ้นกันไปนะครับ น่าจะหวานนะครับ บ่เกินสามร้อยสี่สิบห้าสิบดอกนะครับน่าจะออกมานะครับกสิมองเลขสี่ร้อยยี่สิบน้อยๆนะครับ อ่าลุ้นกันไปนะครับ
เงิน
ใส่ใส่อยู่ปลายไม้แล้วบ่อ๋อเห็นแล้วแล้วแล้วนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ สามร้อยห้าสิบพัน
สามร้อยห้าสิบพันนะครับ
กับปิวตามลมทิศทางฟังตามวัดนะครับ
เอาใส่แล้ว
เป็นวัดตอนนั้น
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
วัดก็คือแล้วนะเนาะคันมีธาตุ
โอ้ยไฟปลายไหม้แล้วนะครับ
วัดวัดคันมีธาตุมันต้องเป็นวัดโรงเรียนนี่ว่าน่าสิมีธาตุ
โรงเรียนเป็นเสาโทรศัพท์
ครับที่มาหาหัวขาวๆนะครับหัวขาวๆเป็นแก้มมันที่เบียดขวานะครับ เคลื่อนโตเข้าไปสามร้อยแปดสิบผ่าน
สามร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ
คอยโยกคอยวน ลดระดับเบาๆ ครับถ้าบอกไฟออกที่ทางนี้นั่นที่โล่งอยู่เด้อนะครับ
ว่ามันเห็นอยู่นะครับเหลี่ยมตากับพวกนั้นอู้เนี่ย
สบายใจนะครับ ตามลงมา
ตามลงมาตื้อ
เตอร์ สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนบ่ถึงสี่ร้อยดอกแต่กหวานเจี๊ยบขอบคุณ
สอสุวรรณคำ
ที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
ไหนอยากจะร่วมเป็นเมืองไทยอีกเชิญนะครับ ตอนนี้มีแล้วเกียรติมีสองพี่น้องทางสายไหม
อ่า นี่คือน้องไข่มุกนะครับหวานเจี๊ยบบ่ลูก
ทำยุนสอสิทธิโชคลุงกทม
นี่สามร้อยเก้าสิบห้าหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
ลูกชายละ ลูกชายผู้น้อย